สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและเสน่ห์ของพญานาคราช ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่ตำนานที่ยิ่งใหญ่และความเชื่อที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหลายพันปี พบกับเรื่องราวอันน่าตื่นตาตื่นใจของตระกูลพญานาคราช ที่จะพาทุกคนย้อนอดีตไปในโลกแห่งพลังวิเศษและศักดิ์สิทธิ์ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่ท้าทายและสุดมหัศจรรย์ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ พญานาคราชเป็นสัตว์ในตำนานที่พบในความเชื่อหลายวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู ตามความเชื่อไทย พญานาคแบ่งออกเป็นตระกูลต่างๆ โดยแต่ละตระกูลมีลักษณะเฉพาะและพลังวิเศษต่างกันไป นี่คือตัวอย่างของตระกูลพญานาคที่สำคัญในวัฒนธรรมนี้ค่ะ หนึ่ง ตระกูลสีดา คุณสมบัติเด่น เป็นที่รู้จักในฐานะนักปกครองที่มีความเมตตาและยุติธรรม พลังวิเศษ สามารถเปลี่ยนรูปร่างและสร้างฝนเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ สอง ตระกูลเอราวัณ คุณสมบัติเด่น มีความสามารถในการควบคุมสายน้ำและเป็นผู้รักษาความสมดุลของธรรมชาติ พลังวิเศษ มีพลังในการควบคุมแม่น้ำและปกป้องผู้ที่อยู่ใกล้เคียง สาม ตระกูลกรุงทอง คุณสมบัติเด่น มีอำนาจและพลังในการควบคุมภูเขาและแผ่นดิน พลังวิเศษ สามารถสร้างแผ่นดินไหวและเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ สี่ ตระกูลวิรูปักษ์ คุณสมบัติเด่น เป็นผู้มีพลังและการควบคุมไฟและความร้อน พลังวิเศษ สามารถปล่อยไฟและสร้างพลังป้องกันจากการโจมตีทางพลังงาน ห้า ตระกูลชัพพังษา คุณสมบัติเด่น มีพลังในการรักษาและฟื้นฟู พลังวิเศษ สามารถรักษาบาดแผลและโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้การฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว หก ตระกูลการ คุณสมบัติเด่น เป็นผู้มีพลังในการควบคุมเวลาและการเปลี่ยนแปลง พลังวิเศษ สามารถเดินทางผ่านเวลาและเปลี่ยนแปลงทุกเหตุการณ์ในอดีตและอนาคต เจ็ด ตระกูลนาคา คุณสมบัติเด่น เป็นผู้รักษาความสงบและปกป้องธรรมชาติ พลังวิเศษ มีพลังในการสร้างและควบคุมพลังงานธรรมชาติ รวมถึงการปลูกพืชและสัตว์ แต่ละตระกูลพญานาคมีบทบาทและความสำคัญในตำนานที่ต่างกันไป แต่ทั้งหมดนี้ล้วนมีความหมายที่ลึกซึ้ง และเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรม และความเชื่อของคนในภูมิภาคนี้ ส่วนในศาสนาพุทธ พญานาคเป็นสัตว์ในตำนานที่มีบทบาทสำคัญในหลายเรื่องราว โดยพญานาคมักถูกมองว่าเป็นผู้ปกป้องศาสนา พญานาคมักถูกกล่าวถึงว่าเป็นผู้ปกป้องพระพุทธเจ้า เช่น มุจรินพญานาคที่มาปกป้องพระพุทธเจ้าจากพายุฝน และพญานาคยังมีความสามารถในการแปลงกายเป็นมนุษย์หรือสัตว์อื่นๆ เพื่อทำภารกิจหรือช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก อีกทั้งยังถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรู้และปัญญา มีความสามารถในการสอนและให้คำแนะนำในเรื่องศาสนาและธรรมชาติอีกด้วย พญานาคเป็นส่วนสำคัญของตำนานและความเชื่อในศาสนาพุทธ ซึ่งแสดงถึงความเชื่อในพลังธรรมชาติ การเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง และมีคุณสมบัติพิเศษที่หลากหลายตามคัมภีร์พุทธศาสนา พญานาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลหลัก แต่ละตระกูลจะมีคุณสมบัติเด่น และพลังวิเศษเฉพาะตน ดังนี้ หนึ่ง ตระกูลวิรูปักษ์ เป็นพญานาคที่มีบุญญาธิการสูง และมักเกี่ยวข้องกับการปกป้องศาสนาและพระสงฆ์ อิทธิฤทธิ์ สามารถควบคุมดินฟ้าอากาศ ทำให้เกิดฝน ลม และฟ้าแลบฟ้าร้อง ลักษณะกายภาพ มีสีทองเป็นหลัก บางครั้งมีลายเส้นสีดำ หัวเป็นพญานาคที่มีความสง่างามและทรงพลัง คุณสมบัติเด่น วิรูปักษ์หมายถึงผู้มีตาแหลมคม ตระกูลนี้เป็นผู้ปกป้องทิศตะวันตก มีตาแหลมคม และมีความสามารถในการควบคุมปรากฏการณ์ธรรมชาติ ถิ่นอาศัย ตระกูลวิรูปักษ์มักอาศัยอยู่ในทิศตะวันตก โดยเฉพาะในแม่น้ำใหญ่ ลำธาร และทะเลสาบ ลักษณะถิ่นอาศัย สถานที่ที่มีน้ำและป่าลึก มักเป็นที่ที่มีความสงบและร่มรื่น พญานาคในตระกูลนี้มักอาศัยอยู่ใต้น้ำลึก หรือในถ้ำใต้ดินที่เชื่อมต่อกับน้ำ ตระกูลเอราปถะ เป็นพญานาคที่มักเกี่ยวข้องกับมนุษย์ ปรากฏในตำนานที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องผู้มีศีลธรรม และช่วยเหลือมนุษย์ในยามวิกฤต อิทธิฤทธิ์มีพลังในการรักษาโรคและบาดแผล สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับผู้ที่ต้องการ ลักษณะกายภาพ มีสีเขียวเข้ม และมักมีลายเส้นสีทอง มีรูปร่างที่มีความกรุณาและเมตตา คุณสมบัติเด่น เอราปถะหมายถึง ผู้รักษาทิศใต้ เป็นผู้มีความกรุณาและยุติธรรม สามารถสร้างความสมดุลและรักษาคุณธรรม ถิ่นอาศัย ตระกูลเอราปถะมักอาศัยอยู่ในทิศใต้ โดยเฉพาะในแม่น้ำสายสำคัญและป่าทึบ ลักษณะถิ่นอาศัย สถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และเงียบสงบเช่น ป่าเขตร้อนที่มีน้ำไหลผ่านและพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีพืชพันธุ์หลากหลาย ตระกูลชัพยาปุตตะ เป็นพญานาคที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ มักปรากฏในตำนานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์และความสวยงามของธรรมชาติ อิทธิฤทธิ์ สามารถสร้างและควบคุมธาตุดิน มีพลังในการสร้างภูเขาและแผ่นดิน ลักษณะกายภาพ มีสีแดงเข้ม และมีลายเส้นสีทอง หรือสีรุ้ง รูปร่างแข็งแรงและทรงพลัง คุณสมบัติเด่น ชัพยาปุตตะหมายถึง ผู้รักษาทิศเหนือ มีความอดทน และมีความรอบรู้ สามารถสร้างความมั่นคงและป้องกันภัยพิบัติ ถิ่นอาศัย ตระกูลชัพยาปุตตะ มักอาศัยอยู่ในทิศเหนือ ในบริเวณที่เป็นภูเขาสูงและแหล่งน้ำธรรมชาติ ลักษณะถิ่นอาศัย สถานที่ที่มีความสูงและหนาวเย็น เช่น ภูเขาและป่าบนยอดดอย ตระกูลตัณหาโคตมะ เป็นพญานาคที่มีความเข้มแข็ง มักปรากฏในตำนานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันภัยพิบัติ และนักรบต่อสู้กับความชั่วร้าย อิทธิฤทธิ์ มีพลังในการควบคุมไฟ สามารถสร้างและควบคุมพลังงานความร้อน ลักษณะกายภาพ มีสีดำหรือสีมืด และมักมีลายเส้นสีแดง รูปร่างที่มีความร้อนแรงและทรงพลัง คุณสมบัติเด่น กัณหาโคตมะหมายถึง ผู้รักษาทิศตะวันออก เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์และศิลป์ สามารถใช้พลังไฟในการปกป้องและทำลายศัตรู ถิ่นอาศัย ตระกูลตัณหาโคตมะ มักอาศัยอยู่ในทิศตะวันออก ในบริเวณที่เป็นป่าไม้และแม่น้ำใหญ่ ลักษณะถิ่นอาศัย สถานที่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ เช่น ป่าดิบชื้น และแม่น้ำที่มีการไหลแรง พญานาคในตระกูลนี้มักอาศัยในถ้ำใต้น้ำหรือในป่าลึกที่เข้าถึงได้ยาก หลายคนมีความสงสัยว่า พญานาคกำเนิดขึ้นบนโลกนี้ได้อย่างไร เรื่องเล่าโลกทิพย์ ขอยกรูปแบบการกำเนิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตในพุทธศาสนาของสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงการกำเนิดของพญานาค มักมีรายละเอียดและเนื้อหาที่แตกต่างกันไป ตามพระสูตรและคัมภีร์ต่างๆ อย่างไรก็ตาม ในที่นี้เรื่องเล่าโลกทิพย์จะขอกล่าวถึงการกำเนิดของสิ่งต่างๆ ตามพุทธศาสนาแบบย่อๆได้แก่ การกำเนิดแบบชลาพุชะ คือการกำเนิดจากครรภ์ เป็นการเกิดที่คล้ายคลึงกับการเกิดของมนุษย์ และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป คือการเกิดจากการตั้งครรภ์ในมดลูกของแม่ และคลอดออกมา เช่น มนุษย์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆ กำเนิดแบบอัณฑชะ คือการกำเนิดจากไข่ เป็นการเกิดที่มาจากการฟักจากไข่ เช่น นก สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ปีกต่างๆ รวมถึงพญานาคบางตระกูล กำเนิดแบบสังเสตชะ คือการกำเนิดจากความชื้นเมือกไคล เป็นการเกิดที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของพลังงานในธรรมชาติ ประกอบกันจากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ในที่ที่มีความชื้นสูงในดินและน้ำ ประกอบกันเป็นรูปแบบชีวิต กำเนิดแบบโอปาติกะ คือการกำเนิดจากการอุบัติขึ้น หรือการแปลงกาย เป็นการเกิดที่เกิดขึ้นโดยการแปลงกายทันที โดยไม่มีการตั้งครรภ์หรือฟักไข่ เช่น เทวดา พรหม และภูตผีปีศาจ ทั้งนี้ยังรวมถึงบางตำนานของพญานาคที่กล่าวถึงการเกิดขึ้นจากการแปลงกายโดยตรงจากอำนาจบุญกุศล พญานาคจะมีการกำเนิดขึ้นทั้งสี่แบบนี้ ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละตระกูล เป็นแนวคิดตามคติความเชื่อของพระพุทธศาสนา ที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย หลายคนอยากพบอยากเจอพญานาคราช แต่ด้วยเหตุที่ถิ่นอาศัยของพญานาคมีความหลากหลายและเป็นเอกลักษณ์โดยทั่วไปแล้ว พญานาคมักถูกมองว่าอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีความลึกลับและเข้าถึงได้ยาก เช่น ถ้ำใต้ดิน ถ้ำที่มีน้ำไหลผ่าน ป่าทึบ หรือภูเขาสูง แม่น้ำขนาดใหญ่ ทะเลสาบ เนื่องจากน้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตและพลังวิเศษของพญานาค ในตอนหน้า เรื่องเล่าโลกทิพย์จะพาทุกท่านไปพบกับสถานที่พิเศษ ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่ามีพญานาคอาศัยอยู่ และสามารถขอพรให้สำเร็จสมปรารถนาอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องเล่าโลกทิพย์ ตำนานพญานาคราชตอนที่สอง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปในวันนี้นะคะ หากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับโลกทิพย์และตำนาน ความเชื่อลึกลับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับการแจ้งเตือนทันทีที่คลิปใหม่ของเราถูกอัปโหลดค่ะ หากคุณมีความคิดเห็นหรือต้องการให้เราเล่าเรื่องอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดมินและทีมงานทุกคนรอคอยที่จะได้รับความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ